ไม้ยืนต้นนี่
ไม้หอม
เนาะ
ไม่ทิ้งใบ มีดอกแล้วก็ไม่ทิ้งใบ หายาก เดี๋ยวนี้หายากแล้ว
อ๋อ
ภาคอีสานจะเรียกมันปลา ภาคกลางเรียกกันเกรา ภาคใต้เรียก มันปลาหรือตำปลา ภาคใต้เรียกอะไรไม่รู้จำไม่ได้
ใบทานได้ไหมครับ
ใบไม่ได้ครับ
ไม่ได้
เป็นไม้ให้ร่ม
ให้ร่ม
เขาแดกทุกอย่างอะครับคนนั้นน่ะเขาจะถามว่าแดกได้ไหมว่าเขาแดกทุกอย่าง คุณถามว่าแดกได้ไหมเฮ้ย
ที่ปลูกตรงนี้เพราะว่าดอกมันหอม
อ๋อ
ใกล้ระเบียง
ครับ
แล้วตรงนี้เราอีกหน่อยพอมันนะนี่ตรงนี้จะเป็นกันเกราหมด ข้างหน้าจะเป็นสะเหลา กันเกราจะเป็นไม้หนึ่งในไม้มงคล อยู่ดีมีแฮง เป็นไม้คุ้มเหย้าคุ้มเรือน กันเภทกันภัย นำแต่สิ่งดีๆ มาให้สู่เหย้าสู่เฮือนเด้อ เทวดาเอ้ย
ไม่ฉีดอะ
แค่นี้ ไป